แเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอา้วยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะ,ะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอไมกก็เ oh <my> จ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดออผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กากยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงทอนหายใจไล่เข<ป>่าบอยหนุ่มรีบ<ป>กลับไปแ<ป>จ็คเดินกลับพร้อมความป่าชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมวยยิ้มยินดีคุณพระช่วยจ็คช่วยด้วยกากย แจ็คมาถึงตะโกนโอ yeah รีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้